เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำตามสัญญานะครับก็คือคลิปการตั้งค่านะครับแต่ผมคิดดูแล้วผมจะทำคลิปการตั้งค่าแบบทั้ง2โหมดพร้อมกันเนี่ยผมคิดว่ามันจะงงๆไปหน่อยนะครับผมก็เลยจะแยกเป็นคลิปทั้ง2คลิปนะครับจะเป็นคลิปการตั้งค่า MP แล้วก็การตั้งค่า BR นะครับในซีซั่น6นี้เนาะซึ่งในวันนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าของ BR ก่อนละกันนะครับเพราะว่าผมต้องมาระบายหน่อยละกันนะครับทุกคนคือหลายคนที่เล่นเกม Call of Duty ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องที่หงุดหงิดเนี่ยหลายอย่างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะต้องมาเซตปุ่มใหม่ทั้งหมดนะครับรวมถึงจะมีเรื่องของบั๊กบ้างกดยิงไม่ลงบ้างอะไรบ้างนะครับเจอกันทั่วหน้าครับผมแล้วผมก็เจอใน MP บ่อยมากๆจึงทำให้ผมหัวร้อนนิดหน่อยนะครับก็เลยมาเล่น DBR เป็นส่วนใหญ่ในช่วงนี้ก่อนละกันนะครับถ้า MP เนี่ยมันดีขึ้นยังไงนะครับก็จะไปเล่น MP นะครับแต่ว่าคลิปการตั้งค่าเนี่ยก็จะมีอยู่นะครับสำหรับ MP ก็รอไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นะครับ โอเคมาเรามาพูดถึงเรื่องการตั้งค่าของ Battle Royale กันหน่อยดีกว่านะครับการตั้งค่าเนี่ยบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนความไวนะครับผมใครที่ปรับความไวหรือว่าดูคลิปการปรับความไวของผมเมื่อก่อนมาแล้วเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยแต่เรื่องของปุ่มเนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับเหมือนเดิมบ้างแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับทุกคนก็ลองเข้ามาดูนะครับหลายๆคนก็อยากจะเห็นแล้วแหละว่าการตั้งค่าของผมตั้งค่าแบบไหนบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นซิกๆไปแล้วกันนะครับเฮ้ยอันนี้มัน MP มันต้องมา BR สินี่ครับผม BR งงจัดๆคือที่ผมตั้งไว้เนี่ยบางทีบางชิ้นนะครับนานๆไปเนี่ยผมจะปรับความโปร่งใสของมันน้อยลงนะครับมือใหม่อาจจะงงว่าความโปร่งใสคืออะไรเช่นปุ่มยิงของผมนะครับปุ่มยิงของผมทุกคนเห็นหรือเปล่าก็คือปุ่มนี้นะครับทุกคนเห็นปะปุ่มยิงของผมก็คือปุ่มนี้นะครับคือเวลาที่อันนี้ผมขออธิบายสำหรับมือใหม่ก่อนแล้วกันเนาะเวลาที่เราเนี่ยปรับปุ่มยิงหรือปุ่มอะไรแบบใหญ่ๆหรือว่ามันบังจอเนี่ยแล้วก็มันทึบๆเนี่ยมันมองแบบไม่เห็นคนเลยอะเราก็แค่ปรับเนี่ยเห็นปะความโปร่งใสนะครับความโปร่งนั่นแหละปรับให้มันน้อยที่สุดครับมันจะทำให้เราเห็นทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันจะไม่ทำให้มุมมันอับขึ้นนะครับอันนี้ก็ทำให้มันโปร่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนอันนี้สำหรับมือใหม่เนาะส่วนเรื่องปรับปุ่มนะครับปรับปุ่มยิงเนี่ยมีหลายคนอยากจะเล่นแบบผมนะครับซึ่ง3นิ้ว4นิ้วก็สามารถปรับการตั้งค่าปุ่มยิงแบบผมได้นะครับผมบอกได้เลยว่าปุ่มยิงแบบนี้เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับมันดีตรงที่ว่าเวลาที่เราปรับปุ่มใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้เรายิง รัศมีการยิงได้ง่ายขึ้นนะบางทีเรานิ้วเริ่มตกนิ้วเริ่มตกมารู้ตัวอีกทีอ้าวหลุดเป้าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ปรับขนาดให้มันใหญ่ที่สุดนะครับเพื่อที่ครอบคลุมนิ้วของผมให้มันกดยิงให้โดนนะครับอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าหลายคนเนี่ยปรับปุ่มยิงแบบผมแบบนี้นะครับมันไม่สามารถปรับให้มันแบบเป็นแบบผมอะยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูคือสมมุติว่าผมปุ่มมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วผมปรับขนาดให้มันใหญ่ที่สุดเราลากมามันติดครับเนี่ยมันติดแล้วนะมันลากขึ้นไปอีกไม่ได้แล้วนะครับเทคนิคของผมก็คือปรับให้มันขนาดเล็กๆประมาณนี้ก่อนแล้วก็วัดระยะนิ้วของเรานะครับให้ตรงจากนั้นก็ขยายครับผม เห็นปะเนี่ย ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับมันจะไม่สามารถทำให้มันใหญ่แล้วก็เหลื่อมขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับปุ่มยิงผมก็ประมาณนี้นะครับลืมบอกไปนะครับปุ่มนี้เนี่ยมันเป็นปุ่มที่จากปกติมันอยู่ทางนี้ครับเข้าใจไหมแล้วก็ผมก็ย้ายนะครับมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วปุ่มยิงด้านขวาเนี่ยผมก็ลบทิ้งไปนะครับปุ่มยิงจริงๆปุ่มยิงด้านขวามันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเห็นปะเนี่ย ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมไปซ่อนปุ่มครับกดซ่อนปุ่มตรงนี้นะครับทุกคนกดเช็คถูกซ่อนปุ่มไปปุ๊บก็มาปรับขนาดตรงนี้นะครับให้ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวก่อนเอามาให้ตรงแล้วก็ปรับให้ใหญ่ประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ปรับความโปร่งใสให้เล็กที่สุดน้อยที่สุดนั่นเองนะครับจากนั้นปุ่มเดินนะครับปุ่มเดินผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากแต่ว่าขนาดเนี่ยก็ประมาณนี้นะทุกคนขนาด115นะครับความโปร่งใสของผมจริงๆแล้วความโปร่งใสของผมอ่ะจะเอาให้มันเหลือศูนย์นั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้เปิดให้ทุกคนได้เห็นนะมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ปรับเห็นไหมครับอันเนี้ยผมจะปรับอยู่ใกล้ๆนะผมไม่อยากจะลากให้มันไกลนี่ก็คือวิ่งอัตโนมัตินั่นเองเวลาเราลากปุ่ม control ไปถึงวิ่งอัตโนมัติเนี่ยปรับให้มันมาอยู่ใกล้ๆนิดหน่อยนะครับไม่ต้องให้มันไกลเกินไปประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะทำให้เราแบบวิ่งอัตโนมัติได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่เราไม่เมื่อยนิ้วนั่นเองแล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับผมคือเจ้าปุ่มนี้เนี่ยผมเห็นว่าปุ่มนี้ก็คือปุ่มวิ่งอัตโนมัติเช่นกันเนี่ยเวลาผมเผลอๆขี้เกียจไหลก็กดปุ่มนี้นะครับจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำในปุ่มนี้ผมก็คิดว่าจะซ่อนไม่ซ่อนดีนะครับตอนนี้ โอเคก็ปรับความโปร่งใสเหลือให้มันเหลือ15นะครับสำหรับปุ่มวิ่งอัตโนมัติแล้วก็ปุ่ม control ของเราเนี่ยผมจะปรับความโปร่งใสให้ต่ำสุดนะครับหรือว่า 10% แทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับจากนั้นแผนที่นะครับแผนที่ของผมอยู่ตรงนี้ครับผมทุกคนเห็นปะแผนที่ของผมอยู่ตรงนี้นะครับปรับประมาณนี้เลยความโปร่งใสไม่ใช่ขนาดของมันอยู่ที่95นะครับ95แล้วก็ปรับความโปร่งใสอยู่ที่ 100% นะครับคือจริงๆแล้วผมก็จะปรับให้มันอยู่ประมาณ 60 55 อะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยชินนะครับผมก็เลยปรับความโปร่งใสให้มันอยู่สูงๆไว้ก่อนนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็นชื่อเพื่อนนะครับจริงๆชื่อเพื่อนทุกคนเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผมก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาไว้ตรงไหนดีตอนนี้กำลังคิดๆอยู่นะครับแล้วก็สกอร์ก็ไว้ตรงนี้ก่อนยังไม่ได้คิดว่าจะไว้ตรงไหนอันนี้มันไม่มีผลต่อการเล่นนะครับทุกคนมาเข้าซี่กลางกันต่อเลยดีกว่านะครับก็คือปุ่มนี้ฮะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูเอ้ยไม่ขยับดีกว่าเดี๋ยวมันจะย้ายไปเห็นปะปุ่มตั้งค่านะครับผม <laughs> เจ้าปุ่มตรงกลางเนี่ยมีหลายคนถามว่ามันคือปุ่มอะไรจริงๆคือมันเป็นปุ่มตั้งค่านะครับแล้วก็ผมปรับขนาดนะจากให้มันแบบใหญ่ๆแบบจริงๆมันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมประมาณนี้แหละแล้วผมก็ย้ายมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ปรับให้มันเล็กที่สุดแล้วก็ความโปร่งใสเป็น 100% นะครับเพื่อที่เราจะโฟกัสเป้าตรงกลางได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ชุบเพื่อนผมก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับยาไว้ตรงนี้ครับผมลองปรับตามมาดูได้จริงๆความถนัดและก็นิ้วของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ความถนัดมือถือใหญ่น้อยไม่เท่ากันนะครับก็แนะนำให้ทุกคนลองปรับแบบคล้ายๆผมก็ได้แต่ว่าไปอยู่ในจุดที่ทุกคนโอเคกว่านะครับหรือว่าจุดที่ทุกคนคิดว่ามันไม่เกะกะนะครับทุกคนลองทำตามผมดูก็ได้นะครับแต่ว่าก็ลองปรับให้มันเข้ามือตัวเองหน่อยนะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนผม 100% นะครับคนเรามันใช้เหมือนกันแบบ 100% มันไม่ได้หรอกนะครับก็นี่ครับผมปุ่มระเบิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กระเป๋าอยู่ตรงนี้กระเป๋าคือผมมาไว้ตรงนี้จะได้ให้นิ้วโป้งของผมเนี่ยสลับมากดกระเป๋าตรงนี้ได้นะครับโดยที่ผม สามารถยังเดินได้อยู่ไงคือปุ่มเดินมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปุ่มเดินผมใช้นิ้วโป้งขวาเดินเดินแล้วก็นิ้วโป้งซ้ายกดกระเป๋าอะไรประมาณนี้จากปกตินะครับกระเป๋ามันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเห็นปะมันอยู่ตรงนี้แล้วผมต้องหยุดเดินน่ะแล้วก็ค่อยเอานิ้วโป้งมากดกระเป๋าอะไรประมาณนี้มันก็เลยชักช้านิดหน่อยนะครับเลยใช้มาอยู่ด้านขวามือนะครับเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วเนี่ยซ้ายขวามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ปุ่มระเบิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปืน1ปืน2นะครับนี่สามารถใช้นิ้วโป้งนะครับใช้นิ้วโป้งในการสลับปืนง่ายๆตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดอยู่ตรงนี้นะครับเพิ่มเลือดอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับผมทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมอันนี้จะเป็นโหนสลิงนะครับแล้วก็เปลี่ยนที่นั่งแล้วก็จะเป็นตรงนี้จะมี ขึ้นรถกับลงรถนะครับขึ้นรถกับลงรถเนี่ยผมจะใช้ปุ่มอยู่ด้วยกันไปเลยนะครับข้อดีก็คือเวลาที่เราขึ้นรถไปแล้วเนี่ยยังไงแล้วปุ่มลงรถมันก็จะอยู่ที่เดิมเนี่ยเราจะได้แบบกดไม่งงนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ปุ่ม mark อยู่ตรงนี้แล้วอันนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับผมก็คือปุ่มเก็บของครับจริงๆแล้วมันอยู่ไหนนะผมก็ลืมไปแล้วนะครับอันนี้คือปุ่มเก็บของใกล้เคียงก็คือเวลาที่เราไปเจอกล่องเจอของตกตามพื้นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราเก็บเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะครับโดยที่ตอนแรกมันจะอยู่สูงๆหน่อยหรือว่าอยู่กลางๆหน่อยนี่แหละผมจำไม่ผิดนะครับเราก็สามารถใช้นิ้วโป้งในการกดได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นจ่ากล่องอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนผมก็ลืมๆไปแล้วแหละแต่ว่า2อันเนี้ยผมจะให้อยู่ในระนาบเดียวกันทุกคนเห็นปะอันนี้จะเป็นแนวยาวนี่จะเป็นแนวนอนนะครับแล้วมันก็สามารถกดได้ง่ายนะครับถ้าย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีดวงตานะครับดวงตาผมก็เอาไว้ตรงนี้เลย นะครับผมปุ่มซูมครับปุ่มซูมของผมอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นปะนี่ครับปุ่มซูมของผมอยู่ขวาบนนะครับแล้วก็จริงๆขนาดมันต้องใหญ่สิก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าความโปร่งใสของผมปรับเป็น0นะครับเป็น10นะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของคลาสนะครับ skill ของเราได้เองผมก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วผมเนี่ยก็จะปรับขนาดอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย138นะครับแล้วก็ความโปร่งใสอยู่ที่79จริงๆแล้วความโปร่งใสของผมจะปรับต่ำอีกนะครับแต่ว่าให้มันชินหน่อยให้มันชินปุ่มก่อนแล้วค่อยปรับให้มันความโปร่งใสต่ำเกือบทุกอย่างเลยแหละผมจะปรับต่ำหมดเลยนะครับ <laughs> ใครที่อยากจะมาดูการตั้งค่าเนี่ยมาดูคลิปนี้นะครับถ้าไปดูตอนผมไปเล่นจริงๆเนี่ยปุ่มอาจจะเอ้ยมันกดยิงกดกระโดดตรงไหนวะเนี่ยไม่เห็นปุ่มเลยก็คือปรับความโปร่งมันต่ำนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของลำโพงแล้วก็แชทนะครับอยู่ตรงนี้แบบติดเลยติดขวาไปเลยไม่ต้องมีประโยชน์อะไรเลยนะครับแล้วก็สโนว์บอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับผมสโนว์บอร์ดก็ปรับความโปร่งใสประมาณนี้แล้วกันแล้วก็จะมีเรื่องของกระโดดนะครับทุกคนอาจจะเห็นแล้วแหละกระโดดนอนนั่งนะครับจะอยู่ตรงนี้เนาะเห็นปะ reload กระสุนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องการตั้งค่าของผมก็มีประมาณนี้แหละทุกคนตั้งค่าปุ่มนะครับโดยผมใช้ประมาณนี้นะเล่นง่ายแน่นอนนะครับถ้าใครเพิ่งฝึก4นิ้วแล้วตั้งค่าแบบผมเนี่ยจะเล่นง่ายแล้วก็ สะดวกสบายต่อการใช้นิ้วโป้งขวาของเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปอ้อมไกลนะมันจะอยู่ control แบบใกล้ๆเลยมันอาจจะดูเยอะนะทุกคนแต่ว่าถ้าใช้ชินๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละก็ save แล้วก็ออกมาเลยนะครับแล้วก็มาส่วนการตั้งค่าพื้นฐานเนี่ยทุกคนผมก็ตั้งประมาณนี้เลยนะครับลองตั้งตามกันดูนะเก็บของอัตโนมัติอะไรเนี่ยผมก็ใช้เก็บหมดเลยนะครับลองกดหยุดแล้วก็ลองแต่งตามผมดูได้นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็สไตล์ล่มชูชีพนี่ผมแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ standard มากกดเลียงยิงผ่านกล้องแสดงปุ่มยิงจอด้านซ้ายจริงๆแล้วผมปิดไปแล้วนี่แล้วก็สไลด์นะครับขณะวิ่งวิ่งตลอดก็ปรับเป็น100นะครับจริงก็ไปติ๊กที่วิ่งตลอดก็ได้นะทุกคน <laughs> gyroscope เปิดตลอดนะครับ FOV ของผมก็ปรับอยู่ที่ 75 นะครับจริงๆอันนี้มันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อ FPP นะครับแต่ว่า TPP ตอนนี้ทุกคนมันเพิ่งเข้ามาก็คือระยะ FOV มุมมองบุคคลที่ 3 อันเนี้ยน่าสนใจมากๆครับเดี๋ยวผมจะลองปรับดูแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้นะครับคืออันเนี้ยมันเพิ่งมาครับผมก็ไม่เห็นเหมือนกันว่ามันมาตอนไหนนะแล้วก็จะมีโชว์เกราะนะครับโชว์เกราะเนี่ยทุกคนอันนี้ก็ผมปรับแบบนี้เลยนะครับอันนี้มันเพิ่งเข้ามาแหละทุกคนแล้วก็จะมีเสียงเตือนด้วยนะครับมันเพิ่งเข้ามาเหมือนกันผมจะลองปรับแบบรูปแบบใหม่นะครับแสดงทิศทางจริงๆแล้วมันก็จะมีแบบเดิมผมว่าแบบเดิมมาดีกว่าเยอะนะครับ <laughs> น่าจะไปปรับเปลี่ยนนั่นแหละแล้วก็แสดง HUD หลักแสดงแจ้งเตือนบนหน้าจอนะครับคือเมื่อก่อนมันไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีนะครับผมก็ลองเปิดแล้วแหละแต่ว่ามันจะมีบั๊กนิดนึงเนี่ยทุกคนกราฟิกครับผมกราฟิกของ BR ผมก็จะปรับเป็น low แล้วก็ frame rate เป็น max นะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วก็มาเปิดติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนเห็นปะผมคิดว่ามันช่วยทำให้ภาพคมขึ้นแล้วก็มองเห็นคนง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวประมาณนี้เลยแล้วก็ความไวนะครับความไวในโหมด BR ผมจะให้ทุกคนมาดูตรงนี้เลยนะครับความไวกล้องผมจะปรับประมาณนี้ทุกคนก็ลองกดหยุดแล้วก็ทำตามผมได้นะครับประมาณนี้เลยบางทีเรื่องของความไวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนลองปรับแบบที่ตัวเองชอบนะครับไม่จำเป็นต้องปรับแบบผม 100% ก็ได้นะครับทุกคนนะปรับเอาที่ตัวเองถนัดดีกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ผมเปิดให้กับทุกคนที่อยากรู้แล้วกันนะครับผมจะปรับประมาณนี้เลยเรื่องของความไวนะครับใจลงใจโลก็ประมาณนี้เลยครับผมทุกคน นี่ครับผม เป๊ะโหคลิปนี้ยาวมากแน่เลยก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยโอ้โหมีหลายคนเดือดร้อนเลยโอ้โหไม่ได้ดูคลิปพี่เลยไปย้อนดู stream เก่าคลิปเก่าตลอดไม่เห็นเล่นให้ดูเลยช่วงนี้ได้ครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมด Battle Royale แล้วก็ไปเล่นในออคาทัสให้กับทุกคนดูแล้วกันนะครับมาดูกันว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะเดือดแค่ไหนแล้วก็ผมจะเล่นเข้ามือหรือยังนะครับเพราะว่าก็ได้ซ้อมมาบ้างเล็กน้อยนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยออคาทัสแบบ 1-4 กันเลยแล้วกันโดยที่ผมไม่ตายไงทุกคนถ้าตายผมไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะครับในออคาทัสเดี๋ยวเราไปเล่นบูบูกันหน่อยแล้วกันนะครับป่ะไปลุยกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ OverTopup ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่3ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติมเฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มาเลยครับผมท่านผู้ชมครับออคาทัสในรอบหลายเดือน <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับสำหรับในโหมดนี้แล้วก็ยิ่งเป็น 1-4 เนี่ยโอ้โหยากมากครับคนมันมาจากบนฟ้ากันระเนระนาดเนี่ยครับสำหรับใน map ไม่ใช่ในด่านนี้นะครับ มาดูกันว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลงตรงกลางเลยแล้วกันนะครับในช่วงนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าปืนกระบอกไหนมันจะ OP ที่สุดนะครับแต่จากที่เห็นแล้วปืนทุกกระบอกมันก็เล่นได้เหมือนกันเลยนะครับ โอเคเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะเฮ้ยทำไมเสียงมันบักบักวะ อักนะครับปืนอักไม่ค่อยได้ใช้ด้วย เจ็บ อย่านะ อย่านะจ๊ะเกาะ3นะครับโอ้โหดีนะเขาไม่มีเกาะ ถ้าเขามีเกาะนี่คือจบเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอย่ามาฟันโอ้โหมันจะวิ่งมาฟันผม โหดร้ายเหลือเกินโฮเกอร์โฮเกอร์โอเคได้ครับ อย่าเพิ่งบัก โอเค บนฟ้ายังไม่เกิดครับเอารอไม่เอาแล้วกันรอบนี้จะลองใช้เป็นโฮเกอร์ไม่แน่อาจจะ ใช้เป็น SMG บ้างโอเคปืนใหม่วะ โอเคเรียบร้อยครับปืนใหม่เดี๋ยว MP ผมจะมาสอนแต่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องแต่งยังไงนะครับ เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยแรงนะแรงนะ โหลดกระสุนไวด้วยครับทุกคน เอ้ยแล้วก็นิ่งด้วยครับยิงในระยะไกลก็น่าจะดีนะแต่ ไม่รู้ดีลองใช้ไปก่อนแล้วกัน MP กับ BR เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับบางทีเล่นใน BR แล้วดีแต่ MP นี่แย่ก็มีนะครับ โอเค เฮ้ยมีคนโดดมาว่ะ อุ้ยอุ้ยนิ่งจริงครับทุกคนนิ่งจริงอันนี้รับประกันเลย อ้าวได้นินจาด้วยว่ะ เก็บกระสุนหน่อยโอเค ข้างล่างเหมือนจะมีนะครับในตัวบ้านก็เหมือนจะมีด้วย อยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเสียงหญ้าด้วยเหรออ๋อนี่ไงข้างหลังแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนเสียงบั๊กแน่นอน ช่วงนี้เสียงบั๊กบ่อยนะครับบางทีได้ยินเสียงแบบว่าอยู่ชั้นบนแต่อยู่ชั้นเนี่ย อ๋อ เสียงขึ้นบันไดเป็นเสียงหญ้าได้ไงวะเนี่ยโอ้โหดีนะเป็นบอท <laughs> ไม่งั้นผมไม่รอด เฮ้ย วิแรงว่ะเฮ้ยแรงว่ะทุกคน ว่าไปเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าลักษณะการเล่นเหมือน QXR เลยนะสำหรับผมเนี่ย MX9 โหชื่อก็คล้ายกันด้วย โอเค ข้างล่างน่าจะบูโอ้โหนี่แหละที่ผมเจอบ่อยเหมือนกันก็คือลอดมาจากที่สูงนะครับกว่าที่มันจะติดปีกให้เราอ่ะ โอ้โหโคตรดีเลยเลยครับเฮ้ยไกลๆครับโฮเกอร์แน่นอนจังหวะนี้ โอ้ยครึ่งหลอดบอกเลยเจ็บจัดๆแต่ตึงอยู่นะทุกคนผมคิดว่ามีตี้ตึงอยู่นะ อย่างน้อยก็คนนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวมันมาแก้แค้นผมแน่ อย่าเพิ่งมานะขอร้อง ตีล่ะ ตีล่ะ8 kill ไปวะโอ้โหสัก20 kill ไปตาเลย <laughs> คือเอาครับผมกลัวตัวที่ว่าเนี่ยมันจะเกิดกันบนฟ้านะครับ มันจะแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห นินจาเกาะไม่ขึ้นสักทีครับ ให้ตายเถอะ แต่ก็ไม่เป็นไร ขวามือครับ ขวาหรือซ้ายนกหรือคน โอเคเดี๋ยวขึ้นบนดาดฟ้าก่อนละกันนะครับทุกคนเพื่อที่ผมจะได้ไปซุ่มยิง ไม่มีใครหลอยนะเฮ้ยเดี๋ยวคนเนี่ยคนนะเนี่ยเฮ้ย ยังไม่รู้ตัวกำลังรีเลือดเหรอจ๊ะขอซ้ำหน่อยมีใครโดดลงมาหรือเปล่าเจนเย็น เฮ้ยอะดรีนาลีนอะดรีนาลีน อะดรีนาลีนเก็บเก็บเอ้าเฮ้ยกระเป๋าเต็ม โอ้โหกระเป๋าไม่มีเอ้ย เฮ้ยสองตัว ได้ เล่นแรงนะเล่นแรงนะ โอ้ยชาร์จมาชาร์จมาโอ้โหใจนักเลงจัดใจเย็นจ่าใจเย็นเย็น ของอีกโอ้โหเลือดแบบ อนาถาจัดเลยเมื่อกี้โอเคเติมเกราะก่อนหน่อยละกันนะครับ ข้างบนน่าจะมีหนึ่งตี้นะครับทุกคนแต่ว่าผมไม่สามารถขึ้นไปชาร์จเขาได้ โอเค เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนินจาเนี่ยครับคลาสนินจา ผมเล่นมาบ่อยนะผมยังไม่แน่ใจเลยว่าคลาสนินจาตอนแรกเนี่ยมันกดได้2รอบไม่ใช่เหรอ <laughs> ตอนไม่ได้อัปเกรดก็กดได้2รอบไม่ใช่เหรอ หรือเปล่า เหมือนจะเป็น2รอบแล้วก็ reload นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือ ไม่ได้อัพคลาสโดดได้รอบเดียวครับ หรือว่ามันโดดได้รอบเดียวตั้งแต่แรก ผมก็ลืมเหมือนกันวะ <laughs> ลืมได้ไงวะเนี่ย <laughs> ใครๆก็รู้ว่าผมนี่แบบโอ้โห เทพเจ้าแห่งนินจาเล่นนินจาทุกตาครับไม่ค่อยได้เล่นแบบคลาสอื่นเลย มันลืมได้จังไหน ไปว่าไปว่า โอ้ยโอ้ย11 kill แล้วว่ะ ขอขึ้นข้างบนหน่อย โอเค อ้าวฟรีแบบนี้แจ่มดีครับน่าจะโดน snipe เอ้ยนี่ไงเห็นแล้ว โอ้ยิงยากโอ้โหโฮเกอร์ยิงยากขึ้นเยอะมากครับ <laughs> โฮเกอร์ยิงโคตรยาก ให้ตายเถอะผมต้องเปลี่ยนปืนลูกรักแล้วสินะสำหรับ BR ลูกรัก BR ของผมก็โฮเกอร์นี่แหละยังไง ยังไงโอ้ยแต่ยิง ระยะใกล้ได้อยู่ครับ สมิงโก สมิงโกเหรอชื่ออย่างเฟี้ยว โอเคหลบก่อนเลยละกัน มันอันตรายเกินไป ตัวข้างบนนี่แหละผมก็ยังหลอนๆอยู่เลยนะครับคือมันสามารถเกิดกันบนท้องฟ้าแล้วมันเกิดมายิงเราได้อะ เอานั่นกล่องนี่หว่าจบแล้วยิงผิดที่ เฮ้ยโดดลงมาอีกตัวนึงว่ะ ตีเดียวกันหรือเปล่าไม่น่าจะใช่เฮ้ย แน่ แน่น็อกเรียบร้อยขอซ้ำหน่อยละกันเอ้ยใครยิงวะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ไหนวะทุกคนน่าจะตัวบนตึกนะครับ ต้องระวังข้างบนไว้ให้ดีนะครับเล่นออคาทัสเนี่ย อ้าว ซ่าเหรอโอ้โห ชื่อนี่ไม่อยากจะอ่านเลย <laughs> โอเค15 คิวไปแล้วทุกคน หลังๆมามันจะเริ่มตึงเลยนะครับเขาจะเริ่มแอบๆไปหน่อยแล้วครับวันนี้ก็เล่นเพื่อความสนุกเฮฮาแล้วกันนะครับให้ทุกคนมาดูผมว่าฝีมือผมตกหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> หลายคนไม่เห็นผมเล่นนานไงเฮ้ย อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะโอ้ยตัวเดิมเลยจะมาแก้แค้น โอ้โหดูดิครับแล้วก็ผมไม่มีอะดรีนาลีนแล้วด้วย อันตรายจัด ตอนนี้เหมือนว่าอีก 5-4 วิจะเกิดนะครับ มีคนจะเกิดจากบนท้องฟ้า โอ้โห คิดว่าอีกนัดเดียวนะครับตัวเมื่อกี้มันมีคนเกิดมาจากบนท้องฟ้าเข้าในตึกกัน ใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจร้อน อะไรวะเนี่ย โอ้สเกลครับ ขึ้นไปก่อน อย่างน้อยก็มีเกาะ3เว้ยเล่นได้อยู่ แต่อะดรีนาลีนไม่มีนี่สิโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ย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  เดี๋ยวนะ ตึกผมมีครับ แต่ไม่รู้อยู่ไหนขอเอาเป็นว่าขึ้นตึกข้างหน้าก่อนละกันนะ ไป โอเค มาเลยครับเอาฟรีแบบนี้ ฟรีแน่นอน ฟรีแน่นอนอีกตัวหนึ่ง โอ้ยถึกจัด โคตรถึก ถึกเกินไป โอ้18 คิวเลยครับเริ่มตึงเลยฮะแล้วเขาก็ยังเกิดกันได้เนาะ <laughs> ผมนี่แบบยิงทุกเนี่ยตัวเนี้ยผมยิงไป3รอบเลยทุกคนดูดิ บ้าบอคอห่านเฮ้ย airdrop มาเฮ้ยมีคนเก็บ airdrop เดี๋ยวมีคนอยู่ข้างล่างผม อยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่างเอ้ยโอ้โห โอ้ยไม่ตาย เฮ้ยมันถึกกันจังวะ เฮ้ยโฮเกอร์ผมรู้สึกว่าระยะไกลมันจะเริ่มเบาแล้วนะครับเมื่อก่อนนี่อย่างแรงเลยไม่เป็นไรครับผมโอ้ยเหลือ9คนมันยังเกิดได้เหรอ เกิด5คนเลยเหรอ อะไรครับเนี่ย โอเคช่างมันครับได้แล้วครับ ไป เดี๋ยวนะเฮ้ย ไอ้นี่ไง ขอหน่อยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้เรียบร้อยครับ ไม่รอดคนที่มันเกิดบนท้องฟ้ามันได้เปรียบไงวงท้ายๆเขาสามารถยิงผมเมื่อไหร่ก็ได้อะ โหเซ็งเลยโอเคครับผมก็วันนี้สนุกสนุกแล้วกันนะครับได้ที่3คิวไป19ตัวก็น่าจะหนำใจสำหรับใครที่อยากดูแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมทุกคนจุกรู